หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาศิลปินที่มารายการเราก็จะมาคนเดียว
ครับผม ใช่
มาเป็นผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างแต่คราวนี้เขามาเป็นคู่
ครับ คราวนี้มาเป็นคู่ครับ
ใช่แล้วก็มาทั้งหญิงทั้งชายเลย
มาอย่างนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับจูเนียร์และนทเดอะสตาร์ครับ
ครับ
เฮ้ยโอ้โหดีใจมากวันนี้ที่ได้ทั้งจูเนียร์แล้วก็นท
หนักหนักไปหน่อย
นี่
เดอะสตาร์มาเป็นแขกรับเชิญของเรา
ดีใจเป็นบอลไทยชนะซีเกมเลยนะ
โอ้โห
น้องนทน้องจูเนียร์
ฮะ
ถามสารทุกข์
สารทุกข์
สุขดีกันก่อนสบายดีไหม
เออ
สบายดีเจ้า
สบายดีเจ้านี่เพิ่งกลับเชียงใหม่มาด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อตัว
เป็นไงบ้างช่วงนี้ครับทำงานเยอะไหม
ช่วงนี้ก็นี่มีละครเรื่องกุหลาบซาตานครับพี่
อ๋อนี่ไม่มีเหรอ
อ่ะ
ก็เล่นเรื่องเดียวกัน
ผม
นี่ถามแบบไม่มีไงแล้วนี่ไม่มีมีไหมนี่มีไหม
โอเคโอเค โอเค
มีครับผมมีเล่นคู่กัน
อ๋อ ครับ
ทะเลาะกันทั้งเรื่องเลยตั้งแต่ต้นยันจบเลยหรือเปล่า
ใช่ฮะ
แหมอย่างนี้ก็ต้องติดตามดูกันเองว่ามันจะลงเอยยังไง
ไม่ยังไม่ เออ
ได้ข่าวว่าไปถ่ายที่เมืองที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ฮะ
เป็นยังไงอากาศ
สุดยอดอะคือพักกองทุกอย่างเวลาที่ถ่ายทำนี้มันเย็นสบายมากคือทำให้เราไม่เครียด
ไปไกลขนาดนั้นมีแบบคิดถึงบ้านบ้างไหม
มีครับเพราะอย่างเหนียก็ไปต่างประเทศครั้งแรก ไปไกลด้วย
อ๋อ
<laughs> ตื่นเต้นพ่อบอกว่าเอาเสื้อกันหนาวไปเยอะนะลืมเช็คอุณหภูมิไปก็ไม่ได้ใช้นะเสื้อกันหนาวที่เอาไป
อ้าว
ร้อนไป summer เขาพอดี
คือมันจะหนาวตอนอยู่บนภูเขาเท่านั้น
อ๋อ
แต่พอเราไปที่ทะเลสาบอีกที่หนึ่งเนี่ยมันร้อนมากร้อนกว่าเมืองไทยค่ะ
ฮะ ฮะ
ทะเลสาบอะไร
เจนีวา
เจนิว
เจนีวา
เป็นบ่อกเกิดของเพลงนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วไม่เป็นที่จบ
เฮ้ย
เป็นที่จบเหรอ
ที่จบฮะ
ของเพลงนี้
เป็นที่จบของเพลงนี้เพลงนี้ก็คือเพลงอยากจะรู้แล้วคือไปครั้งนี้เนี่ยได้เพลงกลับมาด้วย
ใช
ใช่ครับ
่
ทำไมถึงได้เพลงนี้มา
ก็คือวันนั้นเราเลิกกองเร็ว
อ่ะ
ครับ
เราก็เลยไปนั่งดูดาวกันค่ะ มีโนตพี่เนียน้องพลอย
ฮะ
พี่นิวแก๊งลูกเป็ดของเราไปนั่งดูดาว
ฮะ
แกงลูกเป็ด
กัน
แก๊งลุงเป็ด
คืออะไรแกงลูกเป็ด
แก๊งทัวร์ลูกเป็ดนี่พี่ป้อนเป็นคนตั้งให้นะ
แก๊งเป็ดน้อย
ก็คือเวลาพวกเราไปไหนกันจะตามกันไปตลอดแก๊งลูกเป็ดไงอะไรอย่างนี้
อืม
พวกเราก็นั่งเล่นกันอยู่ค่ะ แล้วก็พี่เนียก็มีกีตาร์เล่นด้วยพี่เนียก็เริ่มเล่นกีตาร์แล้วบอกเฮ้ยน้องลองมองดูดาวซิแล้วก็ลองคิดถึงเนื้อเพลงให้หน่อยมาแต่งเพลงกันดีกว่าก็ถามพี่เนียอยากแต่งกับอะไรล่ะพี่เนียก็บอกมันมาแล้วน้องก็เลยแต่งมาเป็นเพลงนี้เขาบอกว่าเขา
โอ้โห
อืม
คิดถึงก็แต่งจากความคิดถึงของพี่เนียความคิดถึงของโน้ตกับคนที่อยู่ที่อื่น ๆ ที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกับเขาอะไรอย่างนี้อยู่เมืองไทยก็ได้
อยู่เมืองไทยอะไรอย่างนี้คิดถึงบ้าน
ที่ไหนก็ได
ใช่ที่ไหนก็ได้ทั่วโลกเลย
้
เริ่มแต่งจากที่ไหน
ที่บนภูเขาของเลแซง
ภูเขาเลแซงภูเขาเลแซง
ภูเขาเลแซง
หุบเขาเลย
ป่าหรอกก็ ภูเขาก็ได้
อันนั่นแหละนั่นแหละแล้วเราก็เดินแต่งมาเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ไม่เขานอนดู
ฮะ
นอนดู
เขา
นอนดู
ดาว
แต่งมันใช้
ดาว
แล้ว
เวลานานเวลาแต่งเพลงอ่ะปั๊บ
เพราะว่ามันไม่ได้ว่างเกือบทุกวันครับคือวันที่ว่างจริงๆก็เลยเอาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อ๋อ
เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเยาวชนของชาติครับนี่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
ครับผม
ตบมือตบมือ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยดีดีแล้วก็ใช้เวลาประมาณกี่วันครับ
แต่งจริงๆก็
2 วัน
รวมก็สามนะ
สาม
นับเป็นชั่วโมง
นับ
นับเป็น
แล้วเป็นวัน
นับเป็น
ถึงบอกว่า 3 วันนี่คือ
ถ้าเกิดชั่วโมงนี้ก็แค่ไม่กี่ชั่วโมงเนาะ
ไม่ถึงวันอะ
ไม่ถึงวันค่ะ
ถ้าเกิดเป็นนับเป็นชั่วโมงไม่ถึงวันครับ
ครับ
เพลงเนี่ยมันเป็นสิ่งละเอียดอ่อนเราต้องค่อยๆให้ใจกับมันคือไม่สามารถบังคับมันได้เราต้องปล่อยมันไปแล้วก็ให้ความคิดเรา
ใช่ ใช่ ครับผม
ไปกับมันนี้อะไรเงี้ย
หลังจากแต่งเสร็จแล้วเนี่ยมาเป็นซิงเกิลนี้ได้ยังไง
วันนั้นไปถ่ายละครแล้วฝนตกก็คือติดฝนกันอยู่ที่แคบแล้วไม่มีอะไรทำกันพี่โปรดิวเซอร์ก็เลยอ่ะไหนจูเนียร์น็อตเล่นให้ฟังกับเพลงซิแก้เครียดอะไรอย่างงี้เราก็เลยเล่นเพลงนี้บอกเราแต่งเอง
อ๋อ
เป็นครั้งแรกที่โชว์สดด้วยแล้วก็ให้เขาฟังเขาก็เฮ้ยชอบนะเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาไปเสนอผู้ใหญ่ให้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากอ่ะ
อันนี้พอเสนอผู้ใหญ่ผ่านเสร็จปุ๊บแล้วก็เลยได้ทำเพลงนี้เป็นซิงเกิล
ใช
เป็นเพลง่ประกอบละครเรื่องนี้ด้วย
ใช่
เพลงก็ได้เดินทางมาถึงจนเป็นซิงเกิลเรียบร้อยแล้วมาถึงบรรยากาศในห้องอัดบ้าง
อืม
ในห้องอัดนี่ก็คือทีมเวิร์กดีมากคนหนึ่งเล่นกีตาร์คนหนึ่งร้องเพราะพลิ้งทีเดียว
ใช่คือพี่เนียเนี่ยเล่นกีตาร์เล่เพลงเนี้ย
ฮะ
ทำไมถึงเล่นกีตาร์เล่ๆอ่ะ
อัดเองด้วย
ความจริงเนี่ยไม่ได้เล่นอูคูเลเล่มาก่อนแล้วก็คือเห็นน้องเล่นแล้วก็อยากจะเล่นบ้างแต่พยายามฝึกแล้วมันฝึกไม่ได้ มันยากเราก็เลยไปดูในเน็ตไปเจอมาว่าเฮ้ยมันมีเหมือนกันเราก็ไป
อ๋อ
กีตาร์เล็กๆ
ซื้อมา
พูดกันมาขนาดนี้ร้อยเขาร้องดูครับ
ลองให้พี่ฟังหน่อย
โอเคลองดูครับ
อยากจะรู้ตอนนี้เธอนั้นอยู่ที่ไหน
อยากจะรู้ว่าเธอยังคิดถึงฉันไหม
อยากจะรู้ว่าเธอเป็นเช่นไรอยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะรู้ อยากจะรู้ตอนนี้เธอนั้นอยู่ที่ไหน
อยากจะรู้ว่าเธอยังคิดถึงฉันไหม
อยากจะรู้ว่าเธอเป็นเช่นไร
อยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะรู้ อยากจะรู้
อยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะรู้
เพราะมากครับเพราะไพเราะสนอหู
ไอ้นี่ใช่ไหมครับ
ไม่ร้องเพราะมาก
ชื่อเพลงว่าอยากจะรู้อู่นะครับฮะ
อยากจะรู้พูดถึงเรื่อง MV กันบ้างดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับวันนั้น
วันนั้นร้อนมากค่ะ
โอ้โหชัดเจนเลย
ได้ข่าวว่าแดดแรงนะพี่เห็นรถนั่งอยู่บนหลังรถตู้
เฮ้ย อ่า
นั่ง
อูเลเล่
นั่งดีดอังกะลุง
ดิ อังกะลุงเล่เนี่ย
อังกะลุง อังกะลุง
นั่งดิดอังกะลุงเล่อยู่
ครับ
ร้อนมาก
ร้อนมากคือไม่ตอนนั้นไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่าตอนที่ฉากที่นอนอยู่บนสนามหญ้าแผ่ลาโดยไม่มีอะไรปิดบังทั้งตัวแล้วคือใส่เสื้อแบบหนาๆแล้วมันร้อนมาก
เข้าใจแล้วว่าหนาจริงๆอ่ะ
ขึ้นเสียงสูงแล้ว
หนาวมาก
อยากให้ทุกคนเข้าใจค่ะว่า MV ตัวนี้นกตั้งใจทำเพื่อทุกคนมากๆค่ะ
จูเนียร์ก็ตั้งใจ
จูเนียร์ว่าไงครับ
ฮะ มาสายกันงดหน่อยเป็น part ของเราคือเป็นคิวเป็นคิวเป็นคิวมาถึงก็แซวน้องเฮ้ยร้อน
อืม
ชิวๆมันต้องสู้ดิคนเราต้องสู้ผ่านไปถึง10
เออ
นาทีผมไม่ไหวแล้วพี่ร้อนเลย <laughs> ร้อนมากเลยร้อนจริงร้อนจริงร้อน
ร้อน
โอ้แดดเปรี้ยงเลยไง
เล่นก็ไป ร้อนร้อนร้อน
ใช่
แล้วทำงาน
แต่พวกเราก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ผ่านมันไปได้เพื่อทุกคนค่ะ
ใช่ฮะ แต่ว่าสนุกนะสนุกเพราะว่ามันแต่ละฉากมันก็จะมี
ยังไง
เรื่องราวของมันแล้วก็เราก็ได้เข้าไปในฉากแล้วก็5
ใช่
4 3ปุ๊บก็สนุกอ่ะเนี่ยรู้สึกว่ามันลืมความร้อนไปเลยนะ
เออแล้วเรื่องราวเป็นยังไงครับเรื่องราว
ต้องให้นวดเล่า
คือมันเป็นความคิดถึงความเหงาคือเหมือนกับว่า
ต้องการจะสื่อ
จินตนาการว่าโน้ตอ่ะคือคนที่สื่อสารเพลงนี้ออกมาก็คือมันจะเป็นโลกของโน้ตเลยก็จะมี
อ่าฮะ
ฮิปปี้แวนเหมือนโน้ตนั่งอยู่ในรถฮิปปี้อย่างเงี้ยค่ะคิดถึงใครสักคนแบบกำลังเขียนหนังสือดูรูปเขาด้วยแต่งเพลงอะไรเงี้ยให้เขา
เมื่อกี้เนี่ยก่อนที่จะแบบคุยเรื่องเพลงเมื่อกี้มันก็มีของแฟนคลับเราไปถามแฟนคลับมาว่าอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับนทแล้วก็จูเนียร์บ้าง
ฮะ ครับผม
อืมชื่อเพลงว่าอยากจะรู้ใช่ไหม
ใช่
มีด้วยเหรอครับ
มี
อยากจะรู้อะไรอยากจะรู้อะไร
โอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้นคำถาม
ยิงคำถามเลยไหม
ยิงเลยพี่
ได้เลยจัดมา
ขอคำถามหน่อยครับ
ค่ะ อยากจะรู้ว่าพี่โน้ตกับพี่จูเนียร์รู้สึกยังไงมั่งที่คณะกรรมการบอกว่าพี่โน้ตกับพี่จูเนียร์ได้เข้ารอบ8คนสุดท้ายของเดอะสตาร์
ต้องถามพี่เนียก่อนเลยค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยก็คิดว่าเนี่ยไม่ติดอยู่แล้วก็เลยแบบทำตัวแบบตามสไตล์ตัวเองเลยอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็ร้องเพลงไม่ได้เก่งอะไรมากมายแล้วก็แบบว่ามีอะไรก็ไปโชว์แบบตลกตลกให้คนดู
คือให้เรามีความสุขก็พอแล้วให้เขามีความสุข
ใช่ผมก็ไปตลกตลกให้เขาดูโชว์ให้เขาแบบเฮ้ยคนข้างล่างเขาหัวเราะนะอะไรแล้วก็มีความสุขไงครับแล้วเราก็คิดว่าโอเคกลับบ้านไปเรียนอะไรเงี้ยพอประกาศปุ๊บมันช็อกไงครับพี่แบบยังไงเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วอ่ะพอมันมาปุ๊บร้องไห้ <laughs> แล้วก็เลยร้องไห้เลย
ของโน้ตนะครับของโน้ต
ของโน้ตคือโน้ตก็คิดพี่เนี่ยคือคิดว่าตัวเองไม่ติดหรอกเพราะว่าไม่รู้สิคือคนอื่นเขาสวยหล่อร้องดีกันหมดเลยอย่างเงี้ยโน้ตก็แบบร้องเสียงก็ฟลิปพอเขาประกาศชื่อโน้ตคนที่สอง
อืมอืม
ตอนแรกไม่ได้เดินลงไปเพราะไม่รู้ว่าเป็นเราจนแบบคนข้าง
อ้าวจำชื่อตัวเองไม่ได้เลย
โน้ตโน้ตก็เลยเดินลงไปคนนั้นหน้าเอ๋อมากแบบมองทุกคนแบบ
ใคร
โน้ตอะมองทุกคนแบบหน้าเอ๋อมากแบบฮะแล้วงั้นพอเห็นกล้องก็แบบเฮ้ยมันงงมากคือยังไม่ร้องไห้ด้วยยังงงอยู่อย่างเงี้ยเพิ่งมาร้องไห้ตอนนี้เขาแบบและนี่คือ8คนสุดท้ายของ
เอาเหรอ ฮะ
The Star ค้นคว้าคว้าดาวอย่างเงี้ย
เดือดค้นฟ้าคว้าดาว
อ้าวเพิ่งรู้อ้าวฉันติดเหรอตัว
แล้วตอนนั้นก็แบบ ร้องไห้จริงๆ
โอเค
ตื่นเต้น
คำถามต่อไปครับมาเลย
ครับ
ค่ะอยากจะรู้ว่างานอดิเรกของพี่นทกับพี่จูเนียร์คืออะไรคะ
ทำอะไร
สำหรับเนี่ยนะครับก็ถ้าอยู่ห้องก็จะเล่นอินเทอร์เน็ตในห้องเนี่ยมีกีตาร์3ตัวก็จะเป็นแบบกีตาร์แล้วก็กีตาร์เล่ๆอย่างเงี้ยบางทีก็เอามาเล่นๆดูบ้างเพราะมันว่างเดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้เดี๋ยวนุ้จะแซวอะไรเงี้ยครับผมฮะ
ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็จะนอนค่ะเพราะว่าช่วงนี้หาเวลานอนน้อยถ้าไม่นอนก็วาดรูปหรือไม่ก็ทำอาหาร
สวัสดีค่ะพี่โน้ตพี่จูเนียร์อยากจะรู้ค่ะว่าในหนึ่งวันนี้พี่โน้ตกับพี่จูเนียร์หยิบอูคูเลเล่มาเล่นกี่ครั้งคะ
แล้วแต่วันค่ะถ้าเกิดวันว่างอย่างเงี้ยก็อาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าดนตรีเนี่ยสามารถเป็นเพื่อนเราได้เวลาเราเหงาค่ะ
อื
อ๋อ
ม
ครับผม
อยากจะรู้ว่าถ้าโน้ตกับจูเนียร์อยู่ข้างๆกับคนที่เราชอบ เราจะบอกเขายังไงคะ
จูเนียร์ครับดีกว่าผู้ชาย
เออ เออ
สไตล์ผมก็เมื่อก่อนนะผมเป็นขี้อายแต่เดี๋ยวนี้
ไม่อายละ
เดินไปอยากชอบก็บอกอ่ะก็บอกไปเลยก็ชอบ
ชอบก็บอกเลย
เป็นคนที่ถ้าเกิดชอบใคร เราก็ไม่บอกเขาหรอก
อ้าว
ไม่บอกใช
ก็เก็บไว้มีความสุขอยู่คน่เดียว
ไม่บอกหรอกถ้าเกิดเขาไม่บอกเราก่อน
อ๋อ
นี่
อันนี้เรารอสิ่งแลกเปลี่ยนนะเนี่ย
อ้าวเราเป็นผู้หญิงเราต้องไม่บอกเราผู้ชายก่อนอยู่แล้วค่ะเราเป็นคนมีศักดิ์ศรีเป็นกุลสตรีไทย
ได้ ตอนนี้ The Star 8กำลังจะมาแล้ว
ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับผมอยากให้มีน่าจะมีทุกคนแต่ละคนน่าจะมีเคล็ดลับอะไรของตัวเองนะแนะนำน้องๆหน่อยดีกว่า
อย่างเราเองเนี่ยเราก็จะบอกว่าให้มั่นใจแล้วก็ให้รู้ว่าเราเป็นยังไงมั่นใจกับตัวตนของเราอย่าพยายามเป็นเหมือนใครค่ะ
ฮะ สำหรับเนี่ยมาด้วยไม่รู้อะไรเลย มาเพลงก็ฝึกมาก็ประมาณหนึ่งแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆด้วยความมั่นใจแล้วเราคิดว่าเราเป็นตัวของตัวเองที่สุดแล้วแล้วเราคิดว่าไม่กดดันไม่เครียดไม่ซีเรียสทุกอย่างมัน enjoy ทุกอย่างมันสนุกคิดว่ามาเอาประสบการณ์ทุกอย่างมันจะดีมันจะคิดบวกหมดเลยเนี่ยว่าคิดอย่างนี้ดีกว่า
ฝากเพลงนี้ดีกว่าฝากเพลงนี้มีโอกาสฝากเต็มๆเลยครับ
โอเคค่ะ
สำหรับเพลงอยากจะรู้นะครับทั้งนทและก็เหนียนะครับช่วยกันแต่งขึ้นมาแล้วก็มีพี่โปรดิวเซอร์ดีๆที่มาทำให้เพลงนี้สมบูรณ์นะครับอยากให้ทุกคนลองฟังดูนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่
ดอกจัน1230699นะคะมอบให้คนที่คุณคิดถึงผ่านสายลมแห่งความหวังดีค่ะ
ตอบโจทย์ทุกความคิดถึงได้จริงๆครับเพลงนี้ครับผม
ครับแล้วเดี๋ยวก่อนเราจะลากันไปนะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับพารากอนซีนีเพล็กซ์และบรูริทึมแอนด์โบครับ
นี่ ครับผมถ้าเกิดใครคิดถึงเรานะก็เข้ามาทักทายเราได้นะครับผมที่
ครับผม
www.facebook.com/actchannel ครับ
ครับสามารถเข้าไปดู Official MV ได้นะครับที่ www.youtube.com/exactchannel ครับ
ใช่แล้วครับผมอาทิตย์หน้าพบกันใหม่กับรายการ StarClub คลับสนุกของคนรักดาวแต่ตอนนี้เนี่ยขอสักเพลงหนึ่งก่อนจบ
ได้ค่ะ
จากกันไปไม่ใช่เพลงนี้เลย
โอเค
ครับผมจากนทเดอะสตาร์และจูเนียร์ครับเพลงนี้เลยครับ
บอกคำเดียวว่ารัก รัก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 ไม่มีดอกไม้ให้ใคร มีแค่คำนี้เป็นภาษาดอกไม้ ให้เธอ ได้ยินแล้วให้เธอช่วยรู้ตัว ว่าฉันมีเธอทั้งหัวใจ รักที่บริสุทธิ์เธอทุกความในใจเธอช่วยรับมันไปได้ไหม
Yeah.
ฉันมอบมันให้เธอ
ฉันมอบมันให้เธอ
อยากจะรู้ว่าเธอน่ะคิดฉันไรอยากจะรู้อยากจะ